แฟนแบ๊วปะทะ แฟนห้าว
สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนเลือกได้เนี่ยชอบแบบสาวห้าวสาวแบ๊วมากกว่ากันคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปดูความแตกต่างระหว่างแฟนแบ๊วกับแฟนห้าวกันค่ะทุกคน แต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วย กดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ต่อทางนี้นะคะทุกคน และหลังจากนั้นแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
แต่งตัวแฟนแบ๊ว
อาน่าเสร็จได้ยังเนี่ย
เอ่อแป๊บนึงค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเค รีบๆหน่อยแล้วกัน
A few moments later.
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว น่ารักจังเลย
วันนี้ชุดเขาน่ารักเปล่า
น่ารักสุดๆไปเลยนะ
โอ๊ยแต่แป๊บนึงนะยังไม่เสร็จอ่ะเขาต้องแต่งหน้าก่อนแต่งอะไรตรงนี้นะ
ฮะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไรรอได้
แต่งตัว แฟนห้าว
เสร็จละ ชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้แหละ ไม่ชอบเสื้อผ้าที่แบบมันฟุ้งฟิ้งอะ
บัวเสร็จหรือยังเนี่ยช้ามากเลย
อะ มาละ ลืมไป ฉันลืมแต่งหน้าว่ะ รอบหนึ่งนะ เดี๋ยวไปเอาเครื่องสำอางก่อน
ตบไหล่เหมือนเพื่อนเลยเว้ยตกลงนี่มันแฟนหรือเพื่อนวะ
แต่งหน้าแฟนแบ๊ว
ผมเสร็จแล้วแต่งหน้าสักหน่อยดีกว่า วันนี้ใส่ชุดสีชมพูก็ต้องทาสีชมพู เติมอีกแล้วกัน โอเคเฮ้ยแต่ว่าปากยังซีดอยู่เลยอะ เติมลิปหน่อยแล้วกัน แค่นี้ก็เสร็จ มาแล้วจ้ะ
อุ้ย เสร็จสักที น่ารักนะเนี่ย
ไปว่าน่ารักใช่ไหมตัวเอง
ไป ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
แต่งหน้า แฟนห้าว
มาละ
ผู้หญิงห้าวๆแบบเธอต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
มีบ้างนะแค่ไม่ได้แต่งเยอะ เสร็จละแค่นี้
ฮะ เสร็จแล้ว
อืมแต่งอะไรให้มากมาย ไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ไปดิ อ่ะ เที่ยวเที่ยวไป
อยู่ด้วยกัน แฟนแบ๊ว
เออเออแป๊บนึงเรามีอะไรจะถามอ่ะ
จะถามอะไรเหรอ
เออเราเห็นเธอแบบมีท่าทางเขินอ่ะเธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เราเขินเธอไง
ไป ไปกันเถอะ
อยู่ด้วยกันแฟนห้าว
ไปข้าดูหนังกันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูรถก่อน
กลัวแล้วหนาไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนู่นรถมาแล้ว
รถไปแล้วจะเข้าได้ยัง
โอเค เฮ้ยเอารถ
โอ๊ยจะกลัวหนา
ทีหลังอ่ะเธอดูดีๆสิ
ก็แค่รถปะ
รถนั่นแหละแต่มันอันตรายนะรู้ไหม เอ้าออสการ์
ใช่เราเองแล้วเธอจะไปไหนเหรอ
อ๋อเราจะออกไปเที่ยวซะหน่อยอะ
เที่ยวเหรอว่าแต่นั่นใครอะ
คนนี้เหรอ
ใช่
คนนี้นะแฟนเราเอง
โอ้แล้วก็ทอมที่ไหนโคตรห้าวเลย หาแฟนที่มันน่ารักกว่านี้ไม่ได้เหรอ
อะไรนินทาฉันอยู่เหรอนินทามาให้เบาๆหน่อยได้ยินตั้งสองรูหูเลยเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนะฉันไม่ได้ทอมเว้ยฉันเป็นผู้หญิงแค่ห้าวเฉยๆอะพูดอย่างเงี้ยโดนต่อยเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ปล่อย
แต่ตั้น
อย่า
ถ้างั้นเราไปก่อนนะ
โอเคโอเคบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายอย่าเฮ้ย
อย่าต่อยอีกนะ โดนแน่
เต้นแฟนแบ๊ว
เฮ้ยเต็งแป๊บนึงดิเราได้ยินเสียงเพลงอ่ะเดี๋ยวขอเต้นแป๊บนึงนะแต่อยู่เนี่ยนะน้าขอแค่นาทีเดียว
โอเคได้นาทีนึงก็นาทีนึง เก่งจังเลย
ไปไปกันต่อเถอะ
เต้นแฟนห้าว
เนี้ยอีจินนี่สั่งเนี้ยอาริกาโต เนี้ยอีจินนี่สั่งเนี้ยอาริกาโต
ร้องอะไรแต่ตัน
เขาร้องเพลงน่ารักเดีย
เพลงนี้เหรอเธอร้องเป็นอยากดูปะล่ะ
เธอร้องเพลงเบลนี่เป็นด้วยเหรอ
อืม
งั้นก็จัดมาสิ
ยะเอชินนี่สั่งยะอาริกาโต ยะเอชินนี่สั่งยะอาริกาโต
เฮ้ยมาเอาแล้วเธอ เฮ้ยเฮ้ยเธอ กลับเธอหยุดเธอเร็ว
ๆเออหยุดก็หยุดว่ะ
ถ่ายรูปแฟนแบ๊ว
เฮ้ย
อะไรของเขาวะ
เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลยอะ เอาเตงมานี่สิยืนอยู่ทำไรเรามาถ่ายรูปกัน มาเร็วมาเร็วมามามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันตรงนี้กำลังดีมากเลยทำสองนิ้วด้วยทำสองนิ้วทำสองนิ้ว ทำ mini heart mini heart เต็งทำ mini heart สิอะ
โอเคโอเคครับ
사랑해요มาแสดงให้อุ๊ย ไอ้
เออใส่กระเป๋าเนี่ย
น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ เร็ว เต็ง ว่าน่ารักมากเลยดูสิ
ใช่ตัว
ถ่ายรูปแฟนห้าว
โอ๊ย ไอหมาบ้าเห็นบ้าไม่ได้กินข้าวข้างนอกบ้านเลย
ไม่เป็นไรนะเธอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ไงฉันยังไม่ได้ถ่ายรูปอัพลง Facebook เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายก็ได้ฉันมีโทรศัพท์
แน่นะถ่ายมาดีๆให้เห็นเหนียงให้หน้าฉันเล็กจมูกฉันโด่งหน้าฉันขาวถ่ายก็ได้ถ่ายเลยถ้าถ่ายไม่สวยนะเจอดีแน่ยกกล้องสูงขึ้นสูงขึ้นจมูกโด่งถ่ายมันดีๆหน่อยดิกล้องกล้องต่ำลงมาหน่อยต่ำสูงอะไรของเธอเนี่ยนี่ถ่ายเป็นป่ะมีแฟนถ่ายรูปไม่เป็นเอ้าไม่กดถ่ายทำไมโอ้โหนี่ถ่ายภาพแต่ละภาพนี่คือแบบ
จะถ่ายแล้วนะ
อะไรเนี่ย ฉันไม่สวยสักรูปเลยถ่ายมายังไงอะ
ฉันว่าสวยนะ
สวยพูดใหม่ดิสวยอย่างผีดิลุกขึ้น สวยที่ไหนอะ ยังไม่สายใจเลยเอ้ย เอ้ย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 
พอแล้ว อ่า
เอาใจแฟนแบ๊ว
เดี๋ยว
ฮะมีอะไรเหรอ
ถ่ายรูปมาเหนื่อยๆเรามีอะไรจะให้เธอ
เฮ้ยจริงเหรออะไรอ่ะมีอะไรอ่ะไหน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 
นี่
อุ้ยรู้ใจเขาจริงๆเลยอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะเอ้ยแต่เดี๋ยวไปกินดีกว่าไปเถอะ เฮ้ยเต็งเดี๋ยวดิลืมอะไรหรือเปล่า
จะลืมได้ไงเราไม่ลืมหรอก นี่ไงเธอ
เฮ้ยน้ำของโปรดนึกว่าจะลืมซะแล้วว่า
จะลืมได้ไงก็ของโปรดเธอนี่
ถูกใจเขามากเลยอ่ะไปเราไปกันต่อดีกว่า
เอาใจแฟนห้าว
นี่เรายังเป็นแฟนกันอยู่ปะเนี่ยทำไมซ้อมเราขนาดนั้น
ขอโทษทีตอนนั้นโมโหหิวไงไม่โกรธกันนะ
เฮ้ยคบกันต้องหลายปีเธอไม่เคยให้ของขวัญเราเลยนะ
อยากได้ของขวัญเหรอได้ จะให้
หุยได้ของขวัญเหรอเนี่ยจะได้อะไรเนาะ รองเท้านาฬิกาเสื้อ หรือว่ารถหรือว่าบ้าน
มาแล้วมาละ ไปเอาไปไป ไปพอใจยัง
พอใจแล้วจ้า เยอะมากเลย
โอ้ลืมไป มีชิ้นหนึ่ง เอ้ากลับไปแล้วเหรอเนี่ย
ปกป้องแฟนแบ๊ว
อืม ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอ้าเฮ้ย รีบไปไหนเฮ้ย
ฮะ
น้องชนขนมแฟนพี่หล่นอ่ะไม่คิดจะขอโทษหน่อยเหรอ
ชนที่ไหนพี่ไปผมเถอะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ใจไม่เป็นไรหรอกปล่อยน้องเขาไปเถอะ
แต่มันชนขนมเธอนะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ขนมเอง
พี่ครับผมขอโทษมากนะครับแต่แฟนพี่โกรธจริงๆนะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเองแค่ขนมหล่นนิดหน่อยเองอะมา เข้าบ้านกันเถอะ
ปกป้องแฟนห้าว
ไตตันไหนแฟนแกฉันโมโหแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
มาเคลียร์กันดิ
จะเคลียร์อะไร
ก็แฟนแกจะต่อยฉันวันนั้นล่ะ
เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะกลับไปก่อนเถอะ
ไม่กลับ ไม่กลับบ้านเว้ยไม่กลับบ้าน
ไม่เสียงไอ้อ่ะอะไรกันเนี่ย
นะกลับไปก่อนนะ
ไม่เรื่องอะไรกับแฟนฉัน
มาแล้วใช่ไหม
เออมาแล้วไง
ก็ฉันจะมาแก้แค้นไง
นี่ก็สวยดิ
เฮ้ยใจเย็น
ยังมาหาเรื่องอีกเนาะแหมไป หลีกไปนั่นหลีกบอกให้หลีก ไม่ยอม โอ้โหไอ้ตายโอ้ย โอ้โห ออกออก โอ้ย
ว้ายงั้นมีห้ามด้วยต่อยกันเลยเฮ้ย
ทีนี้ก็เหลือเราเธอแล้ว
ไม่เอาแล้วยอมแล้ว
หนีทำไมวะไม่แน่จริงอะดิ
ดูหนังแฟนแบ๊ว
ถ้าตัวเองไม่ห้ามนะฝรั่งนั้นอ่ะถูกเราต่อยฟันหักไปแล้ว
ไม่เป็นไรไปว่าน้องเถอะน้องแค่ชนอะดูทีวีก็ดีกว่ามะ ดูซีรีส์เกาหลีกันดีกว่า
อืมก็ได้ตัวเอง
อุ้ยเรื่องนี้แหละสนุกมากแบบพระเอกกับนางเอกน่ารักมากเลย เขินอ่ะ เขินอะเตง น่ารักมากเลยน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเขาบอกแล้ว
ดูหนังแฟนห้าว
นี่เรามาดูซีรีส์กันไหม
ไม่เอาอ่ะดูนวดดีกว่าเออเออเออ โอ๊ยต่อยไม่ได้ดั่งใจเลยเหมือนต่อยอย่างนี้เออเอออย่างนี้เออและก้านคออย่างนี้เออ โอ๊ย จบละ
กว่ามวยจะจบ เกือบเป็นศพเลยเรา
เล่นเกมแฟนแบ๊ว
โอ้ยจบแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ดูพรุ่งนี้ก็ได้
เออว่าแต่เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันดีอ่ะ
เล่นเกมไหม
เฮ้ยดีเลยงั้นเราไปกันเลยปะ
งั้นไป
ไป เอ้ย นี่ตัวเองเขาชอบเกมนี้เขาอยากจะให้ดูว่าเกมนี้เร็วเร็วมาดู
ไหนไหนเกมที่ตัวเองบอกว่าจะเล่นอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเขาเปิดให้ดูนี่ไงเกมทำผม
เกมนี้เหรอที่ตัวเองบอกอ่ะสมวัยตัวเองมากเลย
ใช่ใช่เกมนี้แหละมันน่ารักมาก Beauty Salon ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง ไดร์ผม เอาไม่ใช่สระผมก่อน ต่อจากนั้นเราก็มาเป่าผมเลยฟรึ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 
เก่งจังเลยตัวเอง
เขาเก่งใช่ไหมล่ะต่อจากนั้นเราก็หนีบผมมันหนีบไม่ได้อะตัวเอง
ใจเย็นๆจีตัวเอง
โกนไปเลยในเมื่อตัดไม่ได้
นี่แหละแฟนเขาน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เล่นเกม แฟนห้าว
เล่นเกมดีกว่า อันนี้แหละ
เล่นอะไรอะดูเด็กชะมัดเลยนี่มันต้องเล่นอย่างงี้เดินเดินเดินเออ ไปไปไป เร็ว เฮ้ยมอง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 เฮ้ยนั่นนะคนคนคนเออเออไม่โดนเออโดนพวกไก่เอ้ย
กินอาหาร แฟนแบ๊ว
หึเสียงอะไรอะเตง
เขาหิวข้าว
โหแล้วก็ไม่บอกงั้นไปหาอะไรกินกัน เร็ว ไปเลย
ไป
นี่มาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกตัวเองก็ตัวเองหิวอ่ะเขาก็ตั้งใจทำให้เลยนะกินดูลองชิมดูสิ เตง
ฮะมีอะไรเหรอ
เตงนี่มันคำใหญ่มากเลยนะทำไมไม่กินคำเล็กๆอ่ะกินคำเล็กๆเลย
ขอโทษทีก็คนมันหิวอ่ะก็เลยหน้ามืดไปนิดนึง
โอ้ไม่เป็นไรกินคำเล็กๆนะเอามาเนี่ยเขาตักให้มามา
ขอบคุณนะ
กิน กินคำแค่นี้พอดูดิว่าฝีมือเขาอร่อยหรือเปล่า
อืมอร่อยมากเลย
อุ้ยจริงเหรองั้นกินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลยเดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวเขาทำให้อีกนะ
ขอบคุณนะที่ดูแลเรามาตลอดอ่ะ
ไม่เป็นไรก็รักนี่ก็เลยถึงต้องดูแล
น่ารักจังเลยอ่ะ
กินอาหาร แฟนห้าว
อายคอแห้งจัง เฮ้ยบัว เราขอกินน้ำโค้กหน่อยได้ปะ
เออกินไป
น้ำโค้กอะไรทำไมอุ่นๆจังเลยลองชิมดูดิ นี่มันอะไรอ่ะ
ลืมบอกไปมันคือกาแฟไม่ใช่โค้ก
ฮะกาแฟ
เออดิ ใครมีกินโค้กวะกินกาแฟ ขมจริงเว้ย
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทุกคนคะทุกคนชอบมีแฟนแบบแฟนห้าวหรือแฟนแบ๊วมากกว่าคะทุกคนแล้วชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยกดติดตามช่องทางทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ต่อทางนี้นะคะทุกคนไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย